เรื่องมีอยู่ว่าผอ.โชคชัยกับครูสาวคนสวย ต้องไปประชุมต่างจังหวัด บังเอิญว่าไปช้ากว่าคนอื่นทั้งหมด โรงแรมที่จองเอาไว้ก็เหลือเพียงห้องเดียว ผอ.โชคชัยผู้สูงวัยก็เลยบอกครูสาวว่า คืนนี้นอนด้วยกันก็แล้วกันนะครู <laughs> ครูสาวยิ้มอย่างเขินอาย แล้วก็พูดว่า มันจะดีเหรอคะผอ. <laughs> กลัวคุณนายจะเข้าใจผิดเอา <laughs> ผอ.หันมาบอกด้วยความมั่นใจว่าน่าเขาไม่รู้หรอกมันก็แค่คืนเดียว <laughs> ในที่สุดผอ.กับครูสาวคนสวยก็นอนเตียงเดียวกัน <laughs> ในขณะที่ครูสาวใจตุ้มตุ้มต่ำต่ำกล้ากล้ากลัวกลัว ตอนที่ผอ.เบียดเข้ามาใกล้ๆจนในที่สุดก็ตัดสินใจกระซิบข้างหูผอ.ว่า <laughs> ถ้าผอ.อยากจะทำเหมือนทำกับคุณนายที่บ้าน ก็ได้เลยนะคะผอ. <laughs> ผอ.ได้ฟังดังนั้น ก็เลยก้มลงกราบเท้าครูสาว3 ครั้ง <laughs> แล้วก็เอาหมอนผ้าห่มลงไปนอนข้างเตียง <laughs>